เออ F1 เออพอผมเห็นหน้า Brad Pitt แล้วผมแบบเฮ้ยหรือแบบมันจะดีวะอะไรเงี้ยตกลงมันยังไงนะ F1 นี่คือเป็นอย่างหนังรถแข่งเหรอ F1 เลยเหรอ
ใช่ใช่ F1 เนี่ยมันจะเป็นหนังเกี่ยวกับวงการรถแข่งเลย แล้วก็แสดงนำโดย
อ่า
Brad Pitt นี่แหละ แล้วผู้กำกับก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือผู้กำกับจาก Top Gun
Joseph Kosinski
โจ เลยเป็นที่จับตามองตั้งแต่ตอนเขาประกาศแล้วล่ะว่ามาทำหนังเกี่ยวรถแข่ง แล้วก็ยิ่งได้ Brad Pitt เข้ามามีนักแข่งตัวจริงร่วมแสดงด้วยหลายคน มี Javier Bardem มีหลุยส์ฮามิลตันที่เป็นนักแข่งจริงเข้าร่วมเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้ว ก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือว่าหนังเรื่องนี้โอ้โหใช้งบบานปลายมาก ถึงขนาดแบบตีไปถึงเกือบ300ล้านอ่ะ
เฮ้ย
มันระดับเดียวกับ Endgame อ่ะแบบว่างบมากไปประมาณนั้นอ่ะ
แบบเดียวกับฟาสเลยเหรอ
ประมาณนั้น <chuckles>
<laughs>
แต่ว่าคือเขาบอกว่ามันมีที่มาว่าทำไมราคาการถ่ายทำมันถึงได้สูงขนาดนั้น
โอ้
เพราะว่าไปปิดสนามแข่งจริง ใช้สนามแข่งจริงๆ
โห
แล้วนักแสดงเนี่ยไปฝึกขับรถจริงๆ หลายเดือนมาก take time สุดยอดมากเลยเพื่อจะให้ได้ความสมจริงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของกล้องที่ใช้ถ่ายเป็น
อ่า
IMAX แล้วก็ต้องมาดีไซน์ใหม่เพื่อจะแบบว่ายึดติดกับตัวรถ หรือถ่ายทำฉากแข่งรถที่มัน เหนือ งานดีไซน์มันแบบแปลกประหลาดมากกว่าการแข่งรถทั่วไปอะไรเงี้ยให้ได้ความสมจริง ซึ่งทุกอย่างเป็นงบประมาณหมด
อ่า
แล้วก็ความล่าช้าจากการประท้วง ทำให้
อ๋อ
ทุกอย่างมัน delay หมด แล้วก็คิวนักแสดงก็เลยต้อง โอ้โห กลายเป็นความวุ่นวาย สุดท้ายงบก็บานปลายไปถึง300ล้านเหรียญเลยทีเดียว
มันเยอะมากนะ300 ล้านเหรียญเนี่ยคือแบบเยอะมากนะ
ใช่ แล้วถ้าหนังจะได้กำไรเนี่ย ต้องทำเงินระดับ700ล้านอ่ะ ถึงจะได้คุ้มทุนอ่ะ <laughs>
คือนึกภาพก่อนว่าตอนทำเงินระดับ Endgame เนี่ย Endgame เนี่ย งบเนี่ย แน่นอน production สูงอะไรก็ว่าไปแต่ส่วนหนึ่งที่ cost เพิ่มมากเลยคือนักแสดง นักแสดงมันเยอะด้วยโอ้โหอลังการงานสร้างแต่ว่า เรื่องนี้ น่าจะหมดไปกับ production เยอะจริงๆอะแหละนักแสดงก็เบอร์ใหญ่จริงแต่ว่าเออถ้าหมดขนาดนี้คงไปกับงาน production ที่สูงมากจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าที่เขาคุยกันก็คือว่าเหมือนหนังรอเจ๊งอ่ะ คือ <chuckles>
ไม่ใช่หนังไม่ดีแต่แค่ว่าแบบงบมันสูงเกินที่จะทำเงินขนาดนั้นได้ยากอยู่
300 ล้านน่ะ ใช่ คือเรามองว่าทำเงินทั่วโลก300ล้านน่ะได้อยู่แล้ว ง่ายมาก
อ่าอ่า
หนังแบรด พิตต์มีดาราดำขนาดนี้ ผู้กำกับที่มีภาษีมาจาก Top Gun เนี้ย แต่300ล้านคือยังขาดทุนครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
<sighs> มันเหนื่อยจริงๆนะ
คือทำเงินขนาดนั้นยังไม่ไหวอะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แน่นะ
เออ
เพราะว่านึกถึงตอน Top Gun ดิ ที่มันโหสร้างเซอร์ไพรส์ทำเงินเกินพันล้านขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้เทียบกันได้ไหม หรือเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ แต่วงการรถแข่งมันก็มีแฟนคลับเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่มันจะไปดังระดับนั้นได้อะไรเงี้ย น่าสนใจนะ คือผู้กำกับเนี่ย Joseph Kosinski เนี่ย งานดีไซน์บางอย่างเขารู้สึกได้ว่ากลับมาอยู่ในนี้นะ จาก Top Gun นะ มุมกล้องอ่ะ คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีการติดกล้องบนเครื่องบินนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ่ายทำเพื่อจะเอาใจทอมครูซหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ได้งานดีไซน์ที่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน cockpit ของเครื่องบินครั้งนั้นได้อะไรเงี้ย ซึ่งคราวนี้เรารู้สึกว่า มันเหมือนเขามีเวทีให้เล่นมากกว่าเดิมอ่ะ พอเป็นรถอ่ะ ตอนเครื่องบินมันเรารู้สึกว่ามันมีอยู่แค่นั้นนะ เพราะว่ามันคงดีไซน์อะไรยากอ่ะ แต่พอคราวนี้พอเป็นเรื่องรถแข่งที่มันอยู่บนพื้นเนี่ยไม่ได้อยู่บนอากาศอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเพิ่มงานดีไซน์เข้าไปอีกเยอะนะ แต่ว่ายังเอกลักษณ์คล้ายๆเดิมนะ บางช็อตเนี่ยยังรู้สึกได้เหมือนกับที่เราเห็นใน Top Gun Maverick เหมือนกันนะ แต่ว่า
อ่า
น่าจะมีมากกว่านั้น หลายๆอย่างที่มันเพิ่มเติมที่ทำให้คงได้อารมณ์อรรถรสร่วมจริงๆกับการดู F1 ครั้งนี้ในโรงนะ
ผม ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่า หลังจากได้ดูตัวอย่างนี้แล้วคงพูดได้คำเดียวว่า ถ้ามีโอกาสก็คงอยากที่จะดูด้วยตั๋วที่ราคาที่คุณภาพแพงที่สุดในโรงภาพยนตร์น่ะคือ ไม่รู้ดิคือจากที่เราดูผมรู้สึกว่าเออภาพมันไปอีก up level หนึ่งที่มันได้บรรยากาศมากๆนะมากๆมากๆโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ไม่แปลกใจใช่ไหมว่าทำไม งานสร้างมันถึงถ้า300ล้านจริงอ่ะ
ผมเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดใช้ของจริงยังไงก็ถึงมีสิทธิ์ที่จะถึงได้ผมพูดได้เลยว่าถ้าคุณไม่ได้ดู
ใช่
F1 ผมว่าเชื่อว่าหลายคนไม่ค่อยได้ตามยิ่งบ้านเราด้วยเราอาจจะไม่ค่อยได้ตามเยอะด้วย ผมว่านี่เป็นไม่กี่ครั้งที่คุณจะได้เห็นมุมมอง ของคนขับ F1 นะที่เผลอๆ การถ่ายทอดสดก็ให้ไม่ได้ถึงแม้คุณจะเป็นคนดู F1 มาโดยแบบ nature คุณชอบ F1 มากคุณได้ดูของจริงแต่นี่เป็นมุมมองที่คุณจะเห็นในหนังเนี่ยมันเป็นมุมมองที่คุณจะไม่ได้เห็นแม้คุณนั่งอยู่บนสนามอ่ะ เออมันน่าดูมากมันน่าดูมาก
อีกอย่างนะเรารู้สึกว่าไอ้ตัวอย่างไอ้ teaser ตัวนี้แล้วกันนะที่เป็น teaser เนี่ย เรายังไม่เห็น detail ไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรเลยนอกจากรู้ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับการแข่งรถแค่นั้นเองนะ
เออ
ซึ่งไม่แน่ใจไงว่าหนังมันจะเล่าไปแนวทางไหนจะเป็นหนังกีฬาไหม หนังกีฬาแบบหนังแข่งรถจริงๆหรือหนังดราม่าชีวิตนักแข่ง
อ่า
หรือจะแบบเอามาทุกอย่างผสมกันแบบเหมือนที่ Ford v Ferrari ทำได้อะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาแนวไหนยกเว้นเนี่ยแหละตัว teaser ตัวนี้ที่ปล่อยมาเนี่ยที่เห็นแค่ประโยคเด็ดของแบรด พิตต์แค่นั้นเองที่แบบว่าถ้าจะแข่งแล้วความปลอดภัยมันไม่อยู่ในตำรา <chuckles> ใช้คำนั้นได้เลยอะ <chuckles>
จริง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 
แล้วอีกอย่างคือมันมาจากค่าย Apple ไง
ที่เงินเหลือ
เขาเหมือนไม่แคร์ลงทุนแต่ละอย่างนี่คือแบบเหมือนปั๊มเงินเองได้อะไม่สนใจ
<laughs>
<chuckles> ทำหนังแต่ละเรื่องคือแบบให้ perfect ไว้ก่อนให้สมบูรณ์แบบไว้ก่อนแล้วก็งบไปเท่าไหร่ก็แบบเหมือนเลยตามเลยอะไรเงี้ย
อืมเป็นหนังจากค่าย Apple ซึ่งโหจากที่เราดูมานะ จาก Apple นะไม่ถูกจริตหลายคนเนี่ยมีแต่เลวร้ายถึงขนาดแบบเอารองเท้าเขวี้ยงจอเนี่ย มันก็ยังไม่มีเออไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไม่มี
ไม่มีนะ
หนังคุณภาพสูงจริง
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ปีที่แล้วอย่าง Killer of the Flower Moon นี่เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหมันไม่ธรรมดานะแต่ว่าแหมมันก็คนดูทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ไม่แน่
เออ
เขาอาจจะมีโปรเจกต์อันไหนสักอย่างที่พลิกชะตาบริษัทได้ก็ได้นะแต่เขาไม่อย่างที่บอกเขาไม่แคร์อยู่แล้วเรื่องเงินปั๊มได้กลัวที่ไหน <chuckles>
เออก็ดีคือถ้ามีสตูดิโอที่มีเงินเหลือๆไม่ได้เหลือแบบทิ้งขว้างอะนะแต่หมายถึงว่ามีเงินเหลือมาทำอะไรอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกัน
แต่มันก็มีอีกรายงานข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์คือเจอรี่บัคไฮเมอร์นะบัคไฮเมอร์กับผู้กำกับก็ออกมาให้ข่าวว่าจริงๆไอ้ตัวเลขที่มีการรายงานกันว่าใช้งบไปถึง300ล้านเนี่ยเขาบอกว่าเกินจริงไปมาก
อ่า
คือหนัง delay หนังมีงบประมาณเพิ่มก็จริงอะแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เขาไม่บอกเขาไม่เปิดเผยตัวเลขว่าสุดท้ายแล้วงบสร้างมันสุดท้ายแล้วอยู่ที่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าที่รายงานข่าวว่า300ล้านอะเกินจริงไปมาก
อ๋อ
ซึ่ง ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าช่วงหลังนี่มันมีข่าวแนวนี้เยอะมากไงทุกเรื่องหนังที่แบบ
ที่ที่ที่
delay มา delay มาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ทุกเรื่องจะโดนหมดเลยจะโดนรายงานว่าโอ้โหบานปลายแม้แต่ Red One ของ The Rock เองที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีปัญหาในกองถ่ายทำให้ delay ล่าช้าถ่ายซ่อมโอ้โหงบบานปลายไปอีกเพิ่มไปอีกจากที่ตั้งไว้จากปกติเพิ่มไปอีก50ล้านนั่นของ Red One หรือหนัง Marvel ที่ reshoot กันเป็นว่าเล่นเนี่ยก็มีงบบานปลายเป็นเท่าตัวเกือบทุกเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง มันอาจจะเป็นเกาะกระแสข่าวนี้ด้วยก็ได้ที่ทำให้ F1 เนี่ยมีข่าวด้านลบแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
เออ เป็นไปได้เป็นไปได้ ตัวเลขมันไม่ตรงตามจริงอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ไม่รู้นะมันอาจจะเป็นการโปรโมทแบบ ข่าวร้ายลงฟรีอีกแล้วหรือเปล่า <chuckles>
เฮ้ยแต่ว่า Apple เนี่ย ด้วยความที่แนวทางเขาไม่ได้มีแนวทางชัดเจนแล้วกันว่าจะไปทางไหนอย่างเช่น A24 เขามีแนวทางชัดเจนว่ามีหนังที่มีลายเส้นอาจจะไม่ได้ป๊อปขนาดนั้นแต่ให้มันดูแล้วเข้าใจง่ายคนดูทั่วไปก็สามารถที่จะอยากลองได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดแบบโห art house ขนาดแบบจ๋าๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเออลายเส้นของ Apple เรายังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนอกจากทุน
อืม
<laughs> ลายเส้นคือใช้ทุนสูงแต่ว่ายังไม่รู้ว่า
จริง ไม่ คือ
อะไร
นั่นน่ะสิเพราะว่าจะตลาดจ๋าก็ไม่ใช่
อืม
จะแบบมาแบบสายรางวัลล้วน 1,000,000% เลยก็ไม่ใช่อีก
ก็ไม่ก็ไม่
เออมันยังเหมือนพยายามจะดันหนังรางวัลให้ mass อะ ซึ่ง มันยังเป็นเรื่องยากอยู่ไงเรายังมองงั้นนะเพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนที่ Miramax ช่วงปลายยุค 90 ต้นยุค 2000 เป็นน่ะก็คือ หาแต่โปรเจกต์เพื่อรางวัลเลยนะ
อืม
ปั้นโปรเจกต์ที่แบบจะชิงออสการ์จะโน่นจะนี่อะไรเงี้ยจนบริษัทมันมีชื่อทางนั้นโดยเฉพาะมีเอกลักษณ์ว่าเออถ้าหนังมาจาก Miramax คือไว้ ปั้นเพื่อจะชิงรางวัลเท่านั้นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ Apple ยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะ Apple ยังเหมือนต้องการตลาดอยู่ด้วยทุนสร้างขนาดเนี้ย มันต้องการเงินคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดาไม่ออกว่าหนัง Apple คืออะไรอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนค่ายอื่นที่ชัดเจนแค่โลโก้บริษัทก็บอกได้แล้วว่าหนังแนวไหนอ่ะ
อ่า ตอนนี้ถือว่าผมยังสนุกกับการดูหนัง Apple อยู่แล้วกันนะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีหลายแบบให้เลือก คือด้วยสไตล์ของเขาก็ใช้เบอร์ใหญ่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือ เราดูKiller of the Flower Moon ที่ใช้ ปู่มาติน
สกอร์เซซี่อาใช่
ปู่มาตินไปแล้วก็ เราได้ดูนโปเลียนเขาใช้เบอร์ใหญ่เขามีกำลัง เออมันก็เป็นผู้เล่นอีกรูปแบบหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมีจุดแนวทางเขาตรงไหนแต่ณวันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มีแนวทางบางอย่างแปลกๆของตัวเองเหมือนกันที่โอเคมันจะเป็นอย่างนี้ไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าณวันนี้เขายังมีกำลังและเขายังสามารถเนรมิตอะไรอย่างนี้ได้ก็น่าสนใจ
อืม
นี่อย่างเรื่องที่จะเข้าโรงเร็วๆนี้ที่จะเข้าโรงก็ Fly Me to the Moon ไง ของ Apple นี่
ของ Apple
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย หนังเขามันหลายแบบอะผมก็เลยแบบเออมันน่าจะมีลายเส้นอะไรของมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรื่องนี้เป็น Rom-com
ดู production มันก็เนียบๆเออดูใหญ่ดูใหญ่แปลกตาไอ้
Production ดูใหญ่มากอืม
Apple มันจะมี production ที่มันรู้สึกแปลกตาอยู่นะก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืมใช่ๆ
เออเขามีหนังให้ดูหลายแบบอะเนี่ย Fly Me to the Moon ก็น่าดูมากคิดดูดิเราได้ดูอะไรอะ Killer of the Flower Moon เราได้ดูนโปเลียนเราได้ดู F1 อะไรเงี้ยเราได้ดูเนี่ย Fly Me to the Moon คนละแบบกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออน่าสนใจเว้ยเหมือนจะเป็นหนังเล่นๆแต่ดูตัวอย่างแล้วดูจริงจังมากนะ
คือเข้าใจว่าทำไมงบมันเยอะดูงานทุกอย่างดูประณีตนะเข้าใจว่าลงทุนสูงเพราะอะไรอะไรเงี้ยใช้คำว่าอะไรอะพิถีพิถันน่ะกับ
อืม
งานสร้างกับทีมนักแสดงอะไรเงี้ยคือเท่าที่เราพูดชื่อมาเนี่ยไม่มีเรื่องไหนเลยนะที่แบบว่าใช้ดาราที่แบบ
เบอร์เล็กๆเออ
เกรดรองอะ เออตัวท็อปหมดเลยนะแล้วไม่รู้สิค่าตัวหรืออะไร
วาคินฟินิกซ์เงี้ย ลีโอนาโดเงี้ยเออ
ไม่สนใจเลยนะ เออ ต้องคว้าตัวท็อปเท่านั้นมาอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้แบบงบสร้างแต่ละเรื่องมันบานปลายขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม คือดู Fly Me to the Moon ก็ production ผมว่า ถ้าใครดูหนัง rom-com บ่อยๆ ก็จะรู้สึกว่าไม่เหมือน Lost City อะ ไม่เหมือน
ไม่
Ticket to Paradise อย่างเงี้ยไม่เหมือนอะ
ใช่หนัง Rom-com ปกติเนี่ยมันจะลดต้นทุนด้วย
ใช่
ให้ต่ำด้วยการที่แบบใช้
ใช่
location ธรรมดา location แบบ
เออ
ยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยนี่ Rom-com ย้อนยุคบวกกับประวัติศาสตร์อะของวงการ NASA ซึ่งทุกอย่างมันต้องเนรมิตใหม่ มันคืองบสร้างหมดเลยอะ มันเป็น rom-com ราคาแพงของแท้อะ
เออ เออ
คือนึกถ้าเทียบกันกับ Anyone But You ดิเอาง่ายๆที่สุด
เออ
location โลกปัจจุบันนี่แหละ แล้วยิ่งประเทศไหนที่ถ่ายทำง่าย
ง่ายๆ
เน้นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
เออ
แม้แต่ Lost City เองก็เห็นว่ามันเป็นฉาก มันเป็น green screen blue screen ซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป
ใช่ มันเซ็ตมากเลยไอ้ป่ามันอะ
ใช่ นั่นแหละคือ rom-com ยุคนี้ แต่ Fly Me to the Moon ไม่ใช่ คือถ้ามันบอกว่าเป็นหนังเชื่อประวัติของวงการ NASA ยังได้เลยอะ production มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ <chuckles> แต่ว่าจะเล่าเรื่องแบบน่ารักๆของคนคู่หนึ่งในช่วงเวลาที่กำลังจะปล่อยจรวดครั้งสำคัญของโลกของเราแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
เออ อืม เออ ไม่เคยเห็นประโยชน์ของการที่ Apple มันรวยเลยนะจนแบบว่า
แต่ตอนเนี้ย
จนตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> คือมึงสามารถเอาเงินมาสร้างหนังที่แบบ เออแบบเยอะๆอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย คือ สุดท้ายเราเข้าใจแล้วว่า Apple เอาเงินไปใช้กับอะไรแล้วก็ production ครั้งนี้หมดไปกับอะไรซะเยอะซึ่งไม่รู้นะผมด้วยความ hype มากๆจากด้วย wording ไม่กี่คำด้วยที่เราเห็นในตัวอย่าง teaser ตัวนี้นะเราก็คงจะแบบโห ผมว่าณวันนี้ถ้าอยากจะบอกทุกๆคนได้คำเดียวจากวิดีโอคลิปนี้ว่าใจความสำคัญมีอยู่นิดเดียวคือ เราจับทางสตูดิโอ Apple ไม่ถูกอะแต่นั่นก็เป็นข้อดี เราได้เห็นสตูดิโออื่นใช่ไหม Netflix ก็จะมีสตูดิโอแนวทางของตัวเอง เน้นหนักไปทางซีรีส์ภาพยนตร์เนี่ยถ้าจะทำก็จะมีที่คว้ารางวัลก็จะมีภาพยนตร์ที่ทำมาเพื่อคว้ารางวัลบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะไม่มีภาพยนตร์ที่เป็น mass แบบโหเราดูหลายเรื่อง Netflix ก็ไม่ใช่แบบนี้เนาะ เขาจะมีแนวทางการทำภาพยนตร์ของเขาอะทำ Bright ทำไอ้ Red Notice ทำโอ้โหเขาไม่ได้โฟกัสอะไรแบบที่สตูดิโออื่นๆทำอะไรเงี้ยเขาก็มีแนวทางของเขา A24 เป็นอีกแบบหนึ่ง เออ Apple ผมว่าก็มีแนวทางที่น่าสนใจมากแม้เราจะยังจับทางไม่ถูกนะปัจจุบันผมจับทางถูกแค่อย่างเดียวคือใช้เงินเยอะแค่นั้นแหละ
<chuckles> เราลืมไปเรื่องนึงนะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้ดูของ Apple น่ะ อากายก็ของเขา
อากายก็ใช้เงินโอ้โหถล่มทลายเหมือนกันนะ
แล้วก็เจ๊งถล่มทลายเหมือนกัน <chuckles>
เจ๊งเลย เจ๊งเลย
แล้ว อีกโปรเจกต์นะ ถ้าเรื่องนี้ F1 เนี่ยต้องรอปีหน้า 2025 ถึงจะได้ดู แต่ว่ามีโปรเจกต์ของ Apple อีกอันนึงที่มี Brad Pitt เล่นกับจอร์จคลูนี่ที่เรามองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม
ชื่อเรื่อง Wolf
วูฟ
ใช่ Wolf
หมาป่าเนี่ยเหรอ
หมาป่า ซึ่งได้ผู้กำกับก็คือจอห์นวัตที่ทำ Spider-Man นั่นแหละ ชุด Homecoming ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ มาเป็นผู้กำกับ ซึ่งน่าจะเข้าฉายปีนี้แหละ แต่น่าสนใจก็คือ เนื้อเรื่องมันจะเป็นเรื่องราวของเหมือนเป็นนักเก็บกวาดอะเป็นเหมือน มือปืนหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่โดนเรียกตัวมาทำงานซ้อนกันน่ะ
ฮะเหรอ
แล้วต้องมาเหมือนมาซวยเพราะว่างานที่มาซ้อนกันนี่แหละ อารมณ์ประมาณนั้น
Apple นี่คือแบบมีทุกรูปแบบเลยเว้ย
ถ้าคิดว่าวิธีการทำงานของเขาคือเลือกที่ดีที่สุดแล้วกัน ไม่จำกัดแนว จะเอาบันดราม่าเชื่อประวัติก็มี
อ่า
จะเอาแบบสะท้อนสังคมปัญหาแรงๆก็มี ตลาดจ๋าๆก็เอา
เออ
ไม่สนใจแค่ต้องการผลิตผลงานที่ดีที่สุดในแนวทางของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าลุ้นนะ คือตอนนี้มันยังไม่มีตัวที่แบบว่าเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ที่แบบใน box office ของ Apple นะ แต่เรามองว่าถ้าเขายังเดินทางนี้ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวต้องมีแน่ๆ เพราะว่าผู้กำกับที่แบบว่าอยากสร้างสรรค์ผลงานที่แบบ มีคน backup ที่ดีอ่ะ จะต้องเดินเข้าไปหา Apple อีกหลายคน เขาเห็นแล้วนี่ว่า สกอร์เซซีได้ทำ เรดลีย์ สกอตได้ทำ
อืม
Joseph Kosinski ได้ทำ แล้วถ้าผลงานที่มันออกมามันตอบโจทย์อ่ะ คือมันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นทำเงินแบบประสบความสำเร็จระดับพันล้านก็จริงอ่ะ แต่ว่าเงินทุกเม็ดมันเห็นอยู่ในผลงานอ่ะ ทีนี้คนก็ยังอยากร่วมงานกับ Apple เยอะมากขึ้นนะ เรามองอย่างนั้นนะ
รู้ละนิสัย Apple ไง นิสัย Apple คือทำปุ๊บต้องเนียบ
ใช่ <chuckles>
ทำปุ๊บต้องเนียบต้องดีที่สุดต้องดีที่สุดดีไซน์ทุกอย่างต้องเนียบต้องเป๊ะต้องให้เป๊ะที่สุดอะ
ต้องดีที่สุด
เออสไตล์เขามันเป็นอย่างนี้นะไม่แน่นี่อาจจะเป็นปรัชญาของ
นี่ ศาสดา
ศาสดาท่านศาสดาท่านสตีฟจ็อบส์
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
แห่ง เออซึ่ง ไม่แน่นี่อาจจะเป็นจุดของเขาก็ได้ที่ดีที่สุดไว้ก่อนน่ะ ขาดทุนอะไรก็ค่อยว่ากัน
ก็เหมือนที่สตีฟจ็อบส์สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์เขายุคแรกๆอ่ะ
เออเออเออ
ที่ทุ่มเงินสร้างงานออกแบบงานดีไซน์หมดไปกับค่าออกแบบอย่างเงี้ย เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ทุกคนมองว่าขาดทุนทั้งนั้นอ่ะ
เออ
แต่สตีฟจ็อบส์ไม่สนให้ออกมาดีสุด ให้ออกมาอย่างที่เขาต้องการให้ได้อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นอย่างนั้นที่ตอนนี้เขายึดแนวทางนั้นในการทำงานอยู่ใน Apple Original Film ก็ได้
หรือนี่จะเป็นปรัชญาที่เรายังสัมผัสได้อยู่ใน Apple
<chuckles> ที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ที่ยังเหลืออยู่เพราะ product อื่นเนี่ยโดนบ่นชิบหายแล้วว่าเน้นขายของเอากำไรอย่างเดียวเลยคุณคือคุณภาพ
<chuckles>
up นิด up หน่อยอะไรเงี้ยแต่ภาพยนตร์ ไม่รู้นะจากพวกเรานะ ผมว่าจากที่เราสัมผัสกันผมไม่เคย แบบเสียดายตังค์อะผิดหวังแบบ ไม่อยากเข้าไปดูอะไรเงี้ยทุกเรื่องนะแบบว่า รู้สึก happy happy อย่างน้อยยังยินดีที่ได้ดูอะไรเงี้ยยังได้สนุกกับมันอะไรเงี้ย นี่อาจจะเป็นแนวทางของ
ได้
Apple ก็ได้ที่มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดก่อนให้คุณ
รอดูเลย F1 ปีหน้า <chuckles>
F1 Wolf ด้วยน่าสนใจทั้งคู่ น่าดูทั้งสองเรื่องนะน่าดูทั้งสองเรื่อง